ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunnin นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Two Point Campus part ที่ สอง แล้วนะครับ อ่า ในวันนี้เนี่ยเรามี quest ที่ part ที่แล้วเราพูดแล้วนะลืมแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อสร้างสร้างตลาดตรงนี้ใช่ปะเออ แล้วก็มี อ่า สร้างโรงอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโรงอาหารที่มันมีที่จัดคอนเสิร์ตได้ด้วยนะ ตรงฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้ปะที่พูดครั้งที่แล้วผมลืมไปแล้ว เดี๋ยวกดอัปเกรดคอร์สให้มันเป็นเลเวลสี่ก่อนนะครับ เราจะได้นักเรียนเพิ่มมา ห้า คนนะ ปีหน้าเรามีนักเรียน สี่สิบห้า คนแล้วนะครับ ได้ค่าสอน สามแสนหนึ่งนะ โอเคจะไปดีรออะไรอ่ะแล้วตอนนี้เรามีเงินแสนสองนะครับ เอาเงินไปทำอะไรดีวะ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะสร้างโรงอาหารนะครับ โรงอาหารอันนี้ไม่ใช่โรงอาหารจริงปะเนี่ย อ๋อมันต้อง Student Union ผมก็ว่าอยู่มันแปลกๆ คือมันก็ไม่เชิงโรงอาหารนะครับ เหมือนกับเป็นที่พักผ่อนของนักเรียนมากกว่านะ ผมสร้างใหญ่ๆไปเลยแล้วกัน สร้างสักห้าคูณแปดนะครับห้าคูณแปดนี่ถือว่าใหญ่ปะใหญ่แหละ อ่า มีเคาน์เตอร์บาร์ เฮ้ยเคาน์เตอร์บาร์ผมว่าอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าปะ ไม่สวยฝั่งนี้ โอเค แล้วก็นี่นะครับที่ผมบอกลานจัดแสดงคอนเสิร์ต โอเค แล้วก็ ที่นั่ง โพะ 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 โพะสี่ที่พอปะพอแหละ กูถามใครวะเนี่ย แล้วก็อันนี้ที่นั่งดินเนอร์นะครับ เอาไว้ที่นึง อืม เอาไว้ริมๆเลย ให้คนมานั่งแอบมองด้วย <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้เอาไว้เผื่อ เผื่อนักเรียนแอบส่องดูคอนเสิร์ตได้นะครับ โอเค เหลืออะไรอีกปะเดี๋ยวกดติ๊กถูกไปก่อน เอ้า ทำไมนี้วางไม่ได้อะ เอ้า บั๊กอะไรเนี่ย อันนี้เรายัง โอ้โหขาดอีกเยอะเลย ความสวยงามของพื้นที่นะครับ มีแค่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะ เดี๋ยวเราสร้างอะไรดีอะ โซฟาไม่น่าพอ เนี่ย ทุกคนดูดิ มันวางไม่ได้เว้ย เราเปลี่ยนไหม ลองเอาเวทีมาไว้ฝั่งนี้ดูนะครับ แต่ผมว่ามันต้องชิดริมว่ะ ไม่งั้นมันเกะกะเนาะ ต้องชิดอย่างเงี้ยมันถึงจะโอเค เอ้ย เออ หรือว่าที่เราวางไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีที่ขึ้นฝั่งนี้ เออ เป็นไปได้เนาะ งั้นเราวางขยับขึ้นมาหน่อยแล้วกัน อาจจะใช่ อาจจะใช่ เอาไว้เต้นหน้าเวทีนะครับ โอเค แจ่มแมว กระจก เอาไว้แอบส่อง โพะ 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 อันนี้เผื่อนักเรียนข้างนอกแอบมาดูคอนเสิร์ตนะครับ จะได้ดูผ่านกระจกได้นะ โอเค โอเค ไม่มีปัญหา แสดงว่าตะกี้กูวางผิดจริงด้วย environment แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคแล้วเนาะ เดี๋ยวอาจจะวางโปสเตอร์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ โปสเตอร์ เอาโปสเตอร์แมวนั่นแหละไป โอเค โอ้โห เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่ว่า เอ่อ อุณหภูมิของเรายังมีแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับ กูยังไม่ได้ติดแอร์เลย ใจเย็น ใจเย็น โอเค แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคแล้วนะครับ แล้วผู้ช่วย อ้าว มาจากไหนเนี่ย อ๋อ แต่ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องจ้างเพิ่ม มาจากไหนไม่รู้ เราขาดอะไรอีกปะ เดี๋ยวต้องเช็คแป๊บนะครับ ตารางเรียนของเราตอนนี้ โอ้โห พอดีเป๊ะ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 หมดเลยนะครับ เลเวลสี่แล้วด้วย โอเค อ่า ห้องน้ำ ห้องน้ำ เดี๋ยวตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำแล้วกัน เอ้ย ผมว่าห้องน้ำก่อนดีกว่า ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำ ไว้ด้วยกันได้ปะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ถ้าสมมติผมเปลี่ยนประตูนะ เป็นประตูวางอย่างนี้ มันจะวางได้สองที่ แล้วก็มีทางเดินที่หนึ่งถูกปะ เออ อาจจะเหมาะนะครับ ห้องน้ำมันจะเล็กไปสักหน่อย ช่างแม่งมาแล้วกัน ว่ายังไงเราก็วางได้สอง สอง เอ้ย สามห้อง โอเคได้อยู่ ห้องน้ำตอนนี้ environment หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะต้องวางอะไรเพิ่มนิดนึงนะ เอ่อ วิธีนั่งขี้ วางไว้ไหนดีเนี่ย นี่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  โอเค แอร์ เออว่ะ แอร์จะติดตรงไหนวะ ถ้าติดแอร์ต้องเอาหน้าต่างออกนะครับ ไม่งั้นไม่มีที่แล้วนะ จะเลือกติดแอร์หรือว่าจะติดหน้าต่างดี ผมว่าติดแอร์มันจำเป็นกว่าเนาะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องสวยงามอะไรมากมายหรอกเนาะห้องน้ำ แล้วก็ห้องน้ำอีกอันหนึ่งถ้าวางอย่างนี้มันจะสวยไหมวางห้องน้ำอย่างนี้มันจะเหลือทางเดินเข้าซอกตรงนี้ที่หนึ่ง ผมว่ามันไม่ค่อยสวยว่ะ อืม ไม่ค่อยสวย แต่พอได้อยู่ เอาวางไว้ก่อน อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงแล้วกัน ส่วนข้างในเป็นห้องน้ำชายนะครับ โอเค อันนี้เราก็จะมีซอกหลืบเล็กๆตรงนี้อีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตังกูหายไปไหนหมดเนี่ยเหลืออยู่สามหมื่นยัดแค่ ตอนแรกผมจะสร้างห้องอาบน้ำต่อเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปสร้างตรงนี้ต่อนะครับ ตังค์กูจะพอปะวะ กู้เพิ่มดีปะ โอ้โห ผมกลัวมันจะบานปลายดิ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าจำเป็นค่อยกู้เพิ่มนะครับ ไอ้ตรงตลาดตรงนี้อาจจะยังไม่ได้สร้างนะ เพราะว่ามันยังไม่จำเป็นมากนะครับ อาจจะสร้างห้องอาบน้ำไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนะครับ ราคาห้องอาบน้ำกับห้องน้ำน่าจะพอๆกันนะ หมื่นหกร้อย ห้องอาบน้ำ เดี๋ยวเช็คจากนี้เลย ห้องอาบน้ำ โอ้โห หมื่นสามเลยเหรอ แพงจังวะ ห้องอาบน้ำผมให้อยู่หลืบนี้แล้วกัน มันเป็นช่องเล็กๆพอดีนะครับ shower room หนึ่งสองสาม เหมือนเดิมเลย สามคูณสองนะครับ แล้วก็มีประตูยื่นออกมาตรงนี้เนาะ ห้องอาบน้ำไม่ต้องมีอ่างล้างหน้าหรอกมั้ง จะมีไปทำไมวะ เฮ้ย หรือว่าจำเป็น อ่าอ่าอ่ามีอ่าง มีอ่าง เฮ้ย ตลกแล้ว ตลกแล้วห้องนี้ โอเค อ่างไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เนาะ เออ แต่มีไปแล้วก็มีเพิ่ม โอเค เสร็จแล้วมั้งโอเคได้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก๊อปมาเลย โอเคตังค์เหลืออยู่ เก้าพัน พอละ เผื่อเดือนหน้าขาดทุนมันจะได้ไม่เข้าเนื้อนะครับตาแน็กเยียไปเลยนะ โอเค โอ้มีนักเรียนอยากได้ที่นั่งนะครับ เอ้าแล้วกูไม่ได้วางตรงนี้ไว้ให้เหรอ อ่า วางให้ที่หนึ่ง มันไม่ค่อยสวยอะไรมากมายนะครับวางอย่างนี้แต่ว่าวางไปเถอะเฮ้ย ผมว่านะ อันนี้ เราหยิบมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ โอเคตอนนี้เรายังขาดอะไรที่ต้องสร้างอีกเยอะนะครับแต่ว่าที่เราขาดจริงๆอันดับหนึ่งเลยก็คือเงินนะครับโอ้โหเหลืออยู่ เก้าพัน เฮ้ยตอนนี้เรายังไม่เสร็จนะเราต้องติวให้นักเรียนได้เกรด A ไปประมาณสามสิบคนนะครับตอนนี้เราได้แค่สิบหกคนเองนะ แล้วก็มี train staff อีกนะเรายังไม่ได้สร้างห้อง train เอ้ยสร้างแล้วนี่ว่า อันนี้ train อยู่ปะ ส่งไป train สามคนยัง train ไม่เสร็จสักคนเลยนะครับอะไรวะเนี่ยแล้วก็จัดงานแข่งชนะทีมฮอกสปอร์ตนะครับ ฮอกสปอร์ตอยู่ไหนมามามาแข่งกับทีมกูจัดประมาณนี้นะนักเรียนจะได้มีโอกาสได้อุ่นเครื่องก่อนนะครับโอเคไปเดี๋ยวผมจะส่งนักเรียน C บวกไปติวอ๋อยังไม่ได้ไปติวอีกหรอส่งไปตั้งนานแล้วนะ เนี่ยพวกนี้ยังไม่ได้ไปติวเลยนะครับอ่าส่งไปติวเพิ่มส่งไปติวเพิ่ม โอเคเดี๋ยวมุมนี้โอ้โหตังเอ้ย กำไรหมื่นหนึ่งเย็ดแค่นี่ขนาดผมสร้างไปแบบไม่ได้คิดอะไรเรื่องเงินมากนะแต่ว่าถังขยะเฮ้ย เออว่าเราไม่ได้สร้างถังขยะไว้นี่ว่า เดี๋ยวเอาถังขยะไว้ก่อนนะครับแม่งทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางกันเลยนะ ไว้หน้าห้องเลย ดูดีอาจจะต้องจ้าง คนทำความสะอาดเพิ่มนะครับอันนี้จะมี skill การรักษาความปลอดภัยนะครับแล้วก็คนนี้เนี่ยจะเน้นความเร็วนะผมเอารักษาความปลอดภัยแล้วกันเป็นยามไปด้วยแล้วก็เป็นคนรักษาความสะอาดไปด้วยนะครับผมเข้าไปเก็บนี้ด้วยเพื่อนมุมนี้เราอาจจะต้องสร้างเป็นมุมมั่วสุมเหมือนเดิมนะครับ โอ้กำไรเดือนนี้หมื่นสี่เย็ดแค่เฮ้ยทำไมยิ่งสร้างเรายิ่งกำไรเพิ่มขึ้นวะ ตอนผมเล่นเองคนเดียวเนี่ยยิ่งสร้างยิ่งขาดทุนนะครับตู้กดน้ำ โอเค อ้าววันนี้วางไม่ได้ งั้นวางไว้ตรงนี้ก็ได้โอเคเหมือนเราจะขาดแคลนผู้ช่วยเยอะอยู่เนาะ เนี่ยขาดหนึ่งสองแล้วก็ขาดครูหนึ่ง อันนี้ก็ขาดผู้ช่วยนะครับไม่ค่อยอยากจะจ้างเพิ่มเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้เราได้กำไรน้อยลงนะครับแต่ไม่เป็นไรอ่าจ้างเพิ่มมาสักสองคนแล้วกัน คนนี้นะครับเน้นความสุขนะผู้ช่วยสายเขียวนะครับไปอันนี้ห้องพยาบาล เออแล้วไอ้ผู้ช่วยห้องพยาบาลผมจ้างมาแล้วนี่ว่าใช่ปะ เออเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเลยจ้างเพิ่มแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนะครับ staff คนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย โหมไปเบรกกันสี่คนโอเคเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งของเราเดือนนี้ก็คือจะสร้างตลาดตรงนี้นะครับโอ้โหดูดีกำไรเข้ามาเรื่อยๆอ่ะตอนนี้เราสามารถสร้างได้แล้วนะเพราะว่าได้เดือนละหมื่นกว่านะครับแป๊บเดียวมีสี่หมื่นละน่าจะเงินพอสร้างแล้วนะวิธีง่ายๆนะครับย้ายนี้มาไว้ตรงนี้แม่งเลย ตลาดมันต้องฝั่งนี้ใช่ไหม ถ้าจะเอาเป็นแบบเชิงตลาดนิดนึงนะครับไว้นี่ แต่ว่ามันจะไม่สวยเนาะ ผมว่า ในความเป็นจริงอ่ะมันต้องไว้อย่างนี้เรียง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 แล้วก็มีที่นั่งใช่ไหมแต่ว่าผมว่ามันไม่สวยว่ะ ต้องหันหน้าเข้าหาเรานะครับประมาณนี้ แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งนะครับ อันนี้จะเป็นโซนที่แบบกินของกินนะ โป๊ะโป๊ะจริงๆสตรีทฟู้ดเขาเน้นเดินมากกว่านั่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางที่นั่งแค่อย่างนี้ก็พอเนาะ แล้วที่เหลือก็แบบเป็นการจัดสวนนะครับ อะไรวะเนี่ยโอเคแล้วที่เหลือก็จะเป็นการจัดสวนนะครับโอ้โหอันนี้เป็นส่วนที่ยากที่สุดเพราะว่าผมหัวศิลปะของผมแม่งมันศูนย์นะคือแบบผมจัดสวนเหี้ยมากบอกเลยเดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ยผมว่าอันนี้สวยว่ะกดล็อกมาก่อนอ๋อ นี่จะเป็นที่นั่งแบบแบบเป็นรถนะครับน้ำพุปลาวาฬวางตรงกลางไปเลยโอเค แล้วรอบๆรอบๆเอาอะไรเดีย โอ้ตรงนี้เขามีให้แต่งเยอะมากนะครับโอ้ดูดิ ดูดิแม่งไม่เหมาะกับกูเลยอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวมีรั้วตรงนี้ก่อน สร้างรั้วเล็กๆพอนะครับโอ้โหรั้วร้อยหนึ่งเลยเหรอแพงเกินปุยมุ้ยเดี๋ยวเว้นที่ไว้สักนิดนึงนะครับ ไม่สวยวะผมว่าต้องเอาออกนะ มันไม่สวยนะครับมีรั้วแล้วมันดูแปลกๆนะ ประมาณนี้ไปก่อนโอเคเสียตังค์ฟรีไปร้อยนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นต้นไม้คู่รักนะครับชิดปลาวาฬเลยอะมานั่งจูจีไปด้วยดูปลาวาฬไปด้วยนะครับเป็นมุมถ่ายรูปนะทำไมมันดูตลกจังวะ เอ้ย ตะกี้การเงินเดือนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ได้กำไรโอ้โหนี่ไงกำไรลดลงนะครับเหลือแค่สี่พันหกนะดูดิค่าจ้างสตาฟของเราเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะขนาดผมจ้างเพิ่มมาไม่กี่คนเองนะครับ อ่าแล้วเหลืออีก quest เดียวนะครับก็คือให้ A เกรดของนักเรียนมีสามสิบคนนะตอนโอ้โหชิบหายแล้วคนนี้ติด F ไปเลยไปแล้วพวกเกรด B ให้ไปติวด้วยนะครับมันจะได้ขึ้น A ไวๆนะไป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 ต่อคิวกันไปติวให้หมดแต่อาจารย์ห้องติวไม่อยู่นะครับแอบไปอู้ที่ไหนเนี่ยโอ้ยเราจะวางมานั่งไว้สี่มุมตรงนี้นะครับ
Lengthy arms. So, instead of going to work in the
อย่างไหนคือตรงแล้ววะ
they'll just be
ปึ๊บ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 อุ้ยเบี้ยว ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วตรงนี้น่ะผมว่ามันต้องมีอะไรมาวางไว้นะไม่งั้นมันโล่งไปนะครับเอ๊ะผมว่ามันตลกว่ะผมว่าเราวางผิดนะครับเดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กำไรเดือนนี้โอ้โหหมื่นแปด ทำไมกำไรแต่ละเดือนมันไม่เท่ากันวะแต่จริงๆมันก็ควรไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ ผมว่าอันนี้เนี่ยถ้าเราวางต้นไม้ไว้มันจะบังหน้าปลาวาฬนะครับ อย่างนี้ work กว่าเนาะวางอะไรต่อดีอะไอ้ส่วนนี้ อ่าปลดล็อกมาเลยไหนๆเราก็เหลือเยอะอยู่แล้วนะครับมีอะไรวางไปให้หมด โอเคแล้วก็ นั่ง มานั่งตรงนี้หนึ่งสองผมไม่เป็นส่วนที่ผมไม่ถนัดสุดแล้วไอ้วางสวนวางอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่ามีอันนี้ไว้ดีไหม เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับมันจะสวยขึ้นไหม เฮ้ยดูดีขึ้นดูดีขึ้น เบี้ยวปะเนี่ย ไม่เบี้ยวเนาะ เดือนนี้ได้กำไรหมื่นสองนะครับโอเคโอเค เอออย่างนี้โอเคกว่า ดูดีขึ้นมาอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีดีกว่าไม่มีนะครับอุ้ยมีอ่างน้ำมีสระน้ำนะครับเอ่อวางไว้ข้างหน้าเลยมันจะโอเคเหรอวะมาแก้ผ้าเล่นน้ำอยู่ต่อหน้าถนนเลยจริงๆอ่างสระน้ำเนี่ยควรวางไว้ตรงนี้เนาะมันควรวางไว้ตรงแถวหอพักมากกว่านะครับสระน้ำอะ วางไว้ตรงนี้แม่งดูประหลาดประหลาดนะอ๋อชมรมวิ่งเหรอมาดิใช้ที่เยอะมากโอ้ยใช้ที่ไม่เยอะไว้ตรงนี้โอเคพอดีเลย เออดีแล้วกูได้ไม่ต้องตกแต่งมากแค่นี้มันก็เละพออยู่แล้วนะครับโอเคแล้วก็เราก็ต้องจ้างคนขายมาเพิ่มอีกนะครับโอ้โหผมเสียดายอันนี้ว่ามันมี skill พวกนี้ด้วยนะครับอันนี้แล้วกัน skill สร้างความสุขนะเป็นผู้ช่วยสายเขียวนะครับเดี๋ยวรออีกเจ็ดวัน รอนี้มันรีก่อนนะครับเดี๋ยวดูผลประกอบการเดือนนี้ก็กำไรอีกหมื่นกว่าบาทอีกนะครับโอ้โหทำไมเรากำไรเยอะจังวะเพื่อนๆว่าตรงนี้มันดูประหลาดประหลาดปะ ทำไมผมรู้สึกมันขัดใจกับส่วนตรงนี้มากเลยวะให้มันมีไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอ่าช่วยเอาอันนี้ไปแล้วกัน จริงๆมันมี skill ทำ marketing นะแต่ว่า ผมเอาไป ขายก๋วยเตี๋ยว marketing เรามีแล้วนะครับอยู่ห้องนี้นะมีผู้บุกรุกขอให้เราจับสี่คนนะครับอันนี้จับไปได้แล้วสองคนนะเหลืออีกสองคนอยู่ไหนวะผู้บุกรุกมึงเนี่ย นี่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 ไอหมอนี่ไอหมอนี่ ไปไหนไปไหนไปไหนยามยามยามมึงอยู่ไหนเนี่ยเอ้ย ยามยาม อ๋อไอหมอนี่จับอยู่ไหนดูดิวิธีการจับ อ๋อถือปืนฉีดน้ำมาฉีดนะครับอะไรวะเนี่ยเดือนนี้ก็ได้กำไรนะครับกำไรอยู่ เก้าพัน นะ เงินกูมีแสนหนึ่งแล้วแต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรตอนนี้เราขาดอะไรบ้างเนี่ย staff room โอเคโอเคโอเคนี่ไงรู้แล้วเอาเงินไปทำอะไรดีอ๋อนี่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 เอาไว้เป็นห้องพักผ่อนของ staff นะครับ จริงๆน่าจะไปสร้างไว้ตรงนี้เนาะ เอาไว้แบบเป็นโซนพักผ่อนทีเดียวเลยนะครับเอาห้องแค่นี้ไปแล้วกันเออเอาหน้าเอาหน้าเอาห้องแค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวอีกห้องนึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้เป็นห้องพักนักเรียนนะครับ staff room เอาห้องแค่นี้ไปก่อนผมเคยสร้างห้องใหญ่ๆไปแล้วแม่งเปลืองสัตว์ ป่าเป้าไหม โอเคระวังอย่าปาไปโดนหัวเพื่อนแล้วกัน ห้องเล็กขนาดนี้วางแอร์ตัวเดียวก็พอมั้งเอ้า โอ้โหผมสร้างอยู่จบปีสองแล้วเหรอไวเกิน ค่าเฉลี่ยของเกรดนักเรียนเราเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะโหตกมาเปอร์เซ็นต์เดียวเอาดิ อันนี้เราได้ความสวยงามของสถานที่ด้วยนะครับเย็ดเคมันสวยตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหนี่กูจัดมั่วๆได้ความสวยงามเฉยได้ ห้าพัน นะครับโอเคมา ห้อง staff room เราสร้างเสร็จแล้วนะโอเคโอเคอาจจะต้องสวยงามเพิ่มมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นห้องพักผ่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ไม่เน้นสวยงามนะครับเน้นใช้งาน อีกห้องนึง อีกห้องนึงจะเป็นห้องพักผ่อนนักเรียนนะ โอเคเนี่ยผมเว้นที่ไว้เพราะอย่างนี้เนี่ยแหละห้องพักผ่อนนักเรียนมีโซฟา โซฟาสองที่เลย แล้วก็มีนี่นะครับไมโครเวฟ ชึบสิงล้างจาน ชึบ โอเคตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็นไว้ไหนดีวะเนี่ย ไว้นี่แล้วกัน วางได้ปะวางนี่แล้วกันเกะกะหน่อยไม่เป็นไรหรอก เครื่องเล่นแท็กซี่ โอเค ตรงนี้ก็เป็นแอร์นะครับติดติดติด ห้องมันจะได้ดูโล่งๆหน่อยเนาะผมไม่ค่อยชอบห้องอะไรที่มันดูรกๆนะครับเปล่าหรอกกูตกแต่งไม่เป็นอ่าเจลล้างมือเจลล้างมือ โอเค ถังขยะด้วยไหม เฮ้ยได้อยู่นะถ้าเอาตามตัวเลขอะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ค่อยสบายเหรออ่าอาจจะไม่ค่อยเย็นนะครับเดี๋ยวเอาอีกสักแอร์อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันห้องมันใหญ่ หกสิบสามเอ้าติดแอร์เพิ่มไปปุ๊บแม่งลดปั๊บนี่ขนาดเราถลุงเงินไปเยอะแล้วนะแล้วก็ยังมีเงินเหลืออยู่แสนกว่านะครับเย็ดแค่เขาบอกให้เราจัดงาน Student Lounge Party นะครับ นี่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  schedule ไปเลย โอเคเอ้ยเออว่าเรามีลานจัดแสดงคอนเสิร์ตแต่เรายังไม่ได้จัดเลย เอาเป็น อันนี้ไปเลยแล้วกันค่าจัดหมื่นหนึ่งนะครับไม่เป็นไรเงินเยอะโอเคจัดให้หมดเลยอันนี้มีคนขอสร้างตู้เกมมานะครับแต่ว่าวางไม่ได้นะอ่าเอาอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ที่นั่งเหม็นฟาร์มรัก เอาไว้สองที่เลยโอเคมึงนั่งตากแดดไปนั่นแหละผมจะวางที่ร่มไว้สำหรับคนปกตินะไอ้พวกเหม็นฟาร์มรักนั่งตากแดดไปเฮ้ยผมมีความคิดดีๆแล้วเออเนาะทำไมกูไม่คิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ เอาเหม็นฟาร์มรักมา เอออย่างนี้เข้ากว่าเยอะทำไมกูไม่ทำตั้งแต่แรก เอ้ยผมว่าอันนี้ประหลาดว่ะเดี๋ยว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  สับที่สับที่
Rumors,
โอเค
campus grounds are not a toilet.
เหลือกี่วันจากคอนเสิร์ตเนี่ยสามสิบเอ็ดวันเอ้าเท่าเดิมเหรอหรือว่าตอนเราปิดเทอมมันเวลามันจะไม่เดินวะพอเปลี่ยนเป็นธีมเดียวกันแล้วมันก็พอดูได้นะโอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับสมควรแก่เวลาแล้วนะวันนี้ผมอัดมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับยังไงสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับและถ้าอยากเป็นกำลังใจให้มากๆก็กด Super Thanks มาได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ